สวัสดีค่ะ วันนี้เฌอแตมไปโรงเรียนอีกแล้วค่ะ แม่ก็เลยมีอาราเล่กับกัจจังมาทำคลิปเป็นเพื่อนแม่นะ แม่จะมาถามน้องๆว่ายังจำนัดที่แม่นัดไว้ได้ไหมคะ ที่เราจะเจอกันนะวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมนี้ค่ะ เวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นนะที่งานเซย่าช็อปพบเพื่อน แล้วแม่สัญญาไว้ใช่ไหมคะว่าแม่จะเอาสกุชชี่ไปแจก วันนี้แม่จะมาบอกว่าแม่จะแจกตัวไหน ตัวที่แม่จะแจกก็คือ ตัวนี้ ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้ของเฌอแตม <laughs> ฝากอาราเล่ไว้ก่อนนะ ตัวที่แม่จะแจกก็คือ ตัวนี้สโนวี่ค่ะ เอาเต่าเป็นลมเลยอะสโนวี่นั่นเอง ก็แม่เคยแจกเหมือนกันนะสโนวี่ไปตอนครบ 10,000 sub แม่แจกสโนวี่ใช่ไหม มีน้องๆมาบอกว่าอยากได้มากเลยอยากให้แจกอีก งานนี้ก็เลยได้โอกาสแจกอีกแล้ว แม่ก็เลยเอาสโนวี่มาแจกอีกนะคะ ก่อนจะแจกก็เหมือนเดิมนะ เราต้องมารีวิวให้ดูกันก่อนค่ะ ซองด้านหน้านะ ตรงนี้ก็เขียนว่าสโนวี่ นี่แม่จับไปจับมากลิ่นแพลมออกมาเลยนะคะ นี่ก็คือด้านหลัง หอมนะ หอมมาเลยอะดู not eat นะ ซองไม่ยับด้วยนะคะ เก็บอย่างดีเลยซอง มา หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นพีช หอมมากเลย นี่สโลว์มากนุ่มมากนะคะ ตัวที่แม่จะแจกก็ตัวนี้เลยค่ะ ผ่านการบีบการดมของแม่มาแล้วนะคะ เอามาบีบมาดมรีวิวให้ดูกันนะ นี่ อย่าลืมนะคะ ไปลุ้นสโนวี่กับแม่ได้นะ วันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมนะคะ ที่บูธของเซย่านะ งาน Seiya Shop พบเพื่อนค่ะ ที่ Impact เมืองทองฮ8 บูธ CS2 นะคะ แม่จะไปเวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ แล้วที่งานนะยังมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ channel อื่นไปด้วยนะคะ ส่วนช่องไหนจะไปวันไหนเวลาไหนก็ไปดูในวิดีโอที่แม่บอกรายละเอียดในวิดีโอครั้งก่อนได้เลยค่ะ อย่าลืมไปเจอแม่เฌอแตมแล้วก็สโนวี่ที่งานนะคะ บ๊ายบาย
นั่นนะคะ